สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เกดจะมาพูดถึงเรื่องโควิด-19 นะคะ ที่มีการกลายพันธุ์ล่าสุดนะคะ ที่ชื่อว่าโอไมครอนนะคะ ว่าพบได้ที่ไหนบ้างนะคะ ลักษณะของเชื้อนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าติดเชื้อแล้วเนี่ยจะมีอาการอย่างไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 64 นี้ที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ องค์การอนามัยโลกนะคะ WHO เนี่ยได้จัดว่าได้ยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าโควิด-19 นะคะได้มีการกลายพันธุ์ชนิดที่ 5 นะคะ หลังจากที่อัลฟา เบต้า แกมมา แล้วก็เดลต้านะคะ แล้วรอบนี้นะคะชื่อว่า Nu Omicron ค่ะ ซึ่งพบครั้งแรกนะคะในประเทศแอฟริกาใต้นะคะ โดยแพทย์หญิงโคเอสซีนะคะ ประธานแพทยสภานะคะแอฟริกาใต้ ได้ตรวจพบนะคะอย่างครั้งแรกในวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ก็ประมาณ 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็พบว่า คนไข้โควิด-19 เนี่ยนะคะ มีอาการที่แปลกไปกว่าเดิมนะคะ ซึ่งเจ้าตัวโอไมครอนนี้นะคะ ที่ตัวเซลล์ของมันเนี่ยมีการกลายพันธุ์ถึง 32 จุดนะคะ จากเดิมเนี่ย มีการกลายพันธุ์ที่ผ่านมานะคะ ก็เพียงไม่กี่จุดนะคะ 2-3 จุดนะคะ แต่ว่า ตัวนี้นะคะ การกลายพันธุ์ของเขาเนี่ยถึง 32 จุดเลยนะคะ เยอะมากๆก็ WHO ก็ได้จัดว่าให้เป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลนะคะ ลักษณะของเชื้อนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูค่ะ มีการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะ ในแอฟริกาใต้นะคะ แล้วบางแลบนะคะ ก็ตรวจไม่พบ S ยีนด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าเขาสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีด้วยนั่นเองนะคะ สรุปลักษณะของเชื้อนูโอไมครอนนะคะ ก็คือ ระบาดได้อย่างไวนะคะ รวดเร็ว ติดเชื้อแล้วสามารถติดซ้ำอีกได้นะคะ แล้วก็วัคซีนเดิมนะคะ อาจจะเอาไม่อยู่ค่ะ แพทย์หญิงโคเอซีนะคะ ประธานแพทยสภาแอฟริกาใต้นะคะ ระบุว่าอาการของคนไข้ที่เป็นของสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีอาการที่แปลกไปกว่าเดิมนะคะ คือไม่มีใครที่สูญเสียการรับรสรับกลิ่นเลยนะคะ สามารถที่จะได้รสได้กลิ่นปกตินะคะ แล้วก็ อาการที่พบนะคะก็คือไม่สูญเสียการรับรสรับกลิ่นนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียเล็กน้อยนะคะ เป็นเวลา 1-2 วันนะคะ มีอาการไอเบาๆนะคะ ไอเล็กน้อยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นนะคะ ซึ่ง ในผู้ป่วยที่พบเชื้อนี้นะคะ ยังไม่พบผู้ป่วยที่เป็นแล้วแบบอาการหนักนะคะ ทุกคนเนี่ยก็ สามารถหายได้เองนะคะรายงานว่าพบในเด็กผู้หญิงที่อายุ 6 ขวบนะคะ มีไข้แล้วก็มีหัวใจเต้นเร็วนะคะ แต่พอผ่านไป 2 วันนะคะ อาการก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็คนไข้ทั้งหมดที่เจอเนี่ยก็ไม่มีใครที่อาการทรุดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะที่ตรวจพบเชื้อนี้นะคะ ก็มีอยู่ที่แอฟริกาใต้นะคะ บอตสวานา อังกฤษ ฮ่องกง เบลเยียม ก็เยอรมนี แล้วก็อิสราเอลด้วยนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทั้งนี้เนี่ย อาการหรือข้อมูลเหล่านี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าค้นพบได้มากขึ้นก็จะคอยมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะ การดูแลตัวเองก็ยังต้องสำคัญนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แม้กระทั่งคนที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแล้วก็สามารถเป็นซ้ำได้ ฉีดวัคซีนแล้วก็สามารถติดได้นะคะ ในการจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ พบว่า คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดได้ คนที่ไม่ฉีดวัคซีนก็ติดได้นะคะ ก็พบครึ่งๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนก็ยังไม่ได้เป็นการยืนยันว่าไม่ติดนะคะ ฉะนั้นการดูแลตัวเอง รักษาระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ ไม่จับหน้าจับตา ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ